มึงแม่งขี้สำกึ่งว่ะ
มาสิ้นเดือนแล้วมาจ่ายเงินเดือน ชื่อจริงชื่ออะไร
นายพลพลครับ
ชื่อเล่น
ชื่อเล่นพลเพื่อนครับ
นามสกุลนะ
พระศึกษาครับ
เพื่อนเรียกว่าอะไร
พละ
ไปทำกันไป แต่ว่าทำงานดี ขยันดี
โอ้นายเอ้ยนายเอ้ยวันนี้เหนื่อยแรงนี่วันนี้เหนื่อยแรงผมได้โลกแรงนี่พี่
มึงคนที่ไหน
โอ้คนได้ครับ
แต่งตัวอย่างเงี้ยนะ
คนได้ครับนี่คนได้
ชื่อจริงชื่ออะไรชื่อจริงชื่ออะไร
บ่าวนุ้ยครับ
บ่าวนุ้ย
บ่าวนุ้ย
อ๋อนามสกุลอะไร
นามสกุลไก่แดงโอ้แต่ผมมาเป็นลูกครึ่งนะครับ
เอา
พ่ออยู่ USA
USA สหรัฐอเมริกา
ใช่
แม่อยู่ไหน
แม่อยู่ USB
USB นั่นมันไทซีหรือเปล่า
ไทซี
เอาไป
แม่อยู่ USB
USB
พ่อ หนูไม่อยากทำงานแบบนี้แล้วพ่อ พ่อให้หนูมาทำงานอะไรเนี่ย
อดทนหน่อย
โอ้เหนื่อยอะร้อน
เป็นเท่าแก่ก็ต้องอดทน
เนี่ยหนูต้องมาต่อแถวกับนั่งรับเงินกับคนงานอีกพ่อ
เชื่อพ่อน่าจะเป็นเท่าแก่
เป็นสิพ่อสิลูกกันเด้ไม่นี่พูด
เป็นสี่พ่อสี่ลูกกัน สี่พ่อสี่ลูกสี่พ่อสี่ลูก เอา
ครับผมครับพ่อ
เดี๋ยวอีกหน่อยอีกหน่อยอีกหน่อย
เบิ้งเบิ้งเบิ้งนะซุ้มเจ้าเบิ้งดิ
ทำยังไงเนี่ยนั่งเสียมาเลย
บักนี่เดี๋ยวกูเอาจะตะปูระบายโยนลนข้างๆห้องมันเบิ้งนี่
ทำงานมานานยังเนี่ย
โยนข้างห้องทำไมวะ ให้มันเย็บ
ไม่มีใครฟังเราหรอก
พ่อ
ได้เดือนสองเดือน
อันนี้เพื่อนสนิท
เพื่อนสนิทเหรอ
แบบที่บ้านเรารวยๆแล้วข้างบ้านจนๆแล้วอยู่เล่นกับมินตั้งแต่เด็กๆ
ผมเพิ่งจบจาก นอกมาครับ
นอกเฮ้ยโอ้ยดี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 
ไม่ถามสักหน่อยเหรอ
เพื่อลูกใช่ไหม
ใช่ครับ
โอเคจริงๆที่โดนหักนะมาสายตลอดเลยนะ
แต่ผมเพิ่งจบนอกมา
ไม่เป็นไรงั้นให้ตังค์ไปค่าเพื่อนค่าเพื่อน
สวัสดีครับสวัสดีครับนายหัวหน้า ข่อยที่ทำงานห้ามลุงห้ามคำข่อยที่เป็นกันเองกับหมูเฮา
พ่อไอ้นี่ชอบแอบอู้งานไปดูบัญชา
ผมไม่เคยเห็นหน้ามาเลยเนี่ย
ข่อยที่ฮู้ว่าเจ้าที่เป็นลูกกันข่อยที่ทำงานถามแดด
ไอ้ทำงานไม่เก่งหรอกแต่พูดเก่ง
ข่อยมีหูมีเมียข่อยต้องเฮียงหมูเฮียงเมีย ขอเงินน้อยเด้วะน่ะ
ปกติเราเงินเดือนเท่าไหร่นะที่เคยให้
เชื่อผมมันเป็นสายลับ มันไม่ใช่คนอีสานจริง
ทำงาน
เห็นไหม
ห้ามลุง
แป๊บเดียวร้องไห้แล้วครับมันซ้อมมาพ่อมันซ้อมมา
ผมอยากให้
ระวังนะเดี๋ยวพี่ยาสลบไปพ่อ
ที่เชื่อข่อยเด้ บอสอย่าบอสเชื่อผูกเจ้าเด้ ข่อยต้องการเงินไปให้ผูกให้เมีย
เอามาเลยไหม
เราได้สงสาร
ใช่แล้วอ่ะมีแต่คนรังแกข่อย มีแต่คนแกล้งค่อย
มึงยังจะพูดอีกเหรอ
มีแต่คนบอกฮักค่อยทำเฮ็ดยังบ่เป็น
ชอบจริงๆนะอีสาน ชอบมากเลยนะ
ไม่รู้ขยัน
พูดอะไรก็พูดเก่งจริงเลย
ก็เหมือนเกมวันนี้นี่แหละ
อะไรอ่ะ
เราก็จะมาบ้าทายกันในเรื่องกรุงเทพไปอีสาน
ภาคกลาง
ภาคกลางไปอีสาน เราเคยอีสานแล้วก็แปลเป็นกลางมาแล้วใช่แต่วันนี้จะภาคกลาง
เรา reverse กลับ
อยู่ที่บ้านบ่มี
โอ้ย
อ้าวโอเควันนี้เราขอสวัสดีก่อนสวัสดีครับผมนี่คือรายการโอนาบ้าทายนะครับผมอย่างที่บอกไปในชื่อคลิปเลยนะครับ จากภาคกลางเป็นอีสาน เรามีความรู้เรื่องอีสานกันมาเยอะแยะมากมายวันนี้อู๊ดไม่อยู่นะครับผมอู๊ดไปศึกษาเรื่องการปลูกกัญชาเพิ่มขึ้นเพื่อจะไปทำเป็นธุรกิจ
ไปทำ
ทางบ้านเขาป่วยหรือเปล่า
ไปทำธุระไป
วันนี้ก็เลยลงตัวเป็น 2-2-2 นะครับผมไปดูกันว่าใครคู่ใครแล้วก็มีความรู้ด้านอีสานน้อยๆไหนไปดูกันเลย
แต่วันนี้บอกก่อนว่าเดี๋ยวมีหนุ่มอีสานมาช่วยแปลด้วย
คะแนนแท้บอกไปเลยวันนี้คะแนนแท้
พร้อมแล้วข้อแรกนะฮะ3 2 1ขี้เก๊กขี้แอ๊ก
ขี้เก๊กขี้แอ๊ก บักอวด
อะไรวะ แหมบักอวดแท้
บักอวด บักอวด
บักอวดแท้นะคะเป็นคำตอบที่ผิดค่ะ
บักอวดแท้
ขี้แอ๊ก
มึงแม่งขี้สำกึ่งว่ะมึงแม่งขี้สำกึ่งว่ะ
มันไม่ใช่อีสาน
ก็ไม่รู้อ่ะขี้กระตือมันแปลว่าไอ้โง่ไงมันต้องแบบขี้นี่แหละว่าขี้เก๊กขี้แอ๊ก
ขี้สำกึ่งเป็นคำตอบที่ผิดค่ะ
ตอบแบบไม่เอาเลย ขี้สำกึ่ง
บักโซ่
อะไรนะ
บักโซ่ ก็เหมือนบักอวดของมึงอ่ะ
มึงอวดดิกวดกูยังมีมูลมีอวดเป็นมูลแบบเอ้ยขี้อวด
บักอะไรอ่ะไม่รู้กูไม่รู้
มึงอะไรโซ่
ไม่รู้อ่ะไม่รู้อ่ะ
บักโซ่นะคะเป็นคำตอบที่ผิดค่ะ
มึงอ่ะคนอีสานอยู่รอบข้างตลอดเวลา
แต่ไม่รู้
เกิดที่ใต้ก็แพ้กูเรียนเป็นอีสานก็แพ้กูอีก
ขี้เก๊กขี้แอ๊ก คักแท้วะ
เออไอ้นี่มันคักแล้ววะ
แท้วะ
คักแท้วะ เป็นคำตอบที่ผิดค่ะ
นี่มันได้อยู่นะ
มาด
มาด
มาดเฉยๆหรอ
ระดับสาวมาดอะสาวมาดไม่กระแดนนะ
ไม่ใช่
สาวขี้แอ๊กไม่กระแดนงี้เหรอ
ไม่รู้ว่าแต่มันเหมือนภาษาอีสานเขาพูดอย่างเงี้ยมาด
มาดคือมาดแท้ คือมาดแท้
มาดนะคะเป็นคำตอบที่ถูกต้อง ให้เพราะว่าจริงๆมันคือคำว่าขี้มาด
เออ
รู้
เดี๋ยวเมื่อกี้เหมือนกันที่มึงพูดอะไรนะ
คือมาดแท้
เอออะไร
ขี้มาดอุ้ยมาดทำมาดทำทรง
มันก็กลางใช่ไหม
ขี้มาก
มาดเยอะอย่างงี้ป่ะ
ไม่รู้จริงอันเนี้ย
โอเค รู้สึกประทับใจชอบใจเป็นอย่างมาก ปลื้มปริ่ม
ต้องแปลหมดเลยป่ะหรือว่ามันเป็นคำเดียว
อ้าวเหรอ
เป็นคำเดียวไม่ได้แปลทั้งข้อความ
ก็นั่นแหละ มักหลาย
มักหลายนะฮะเป็นคำตอบที่ผิดค่ะ
อุ้ย
มันโมเมนต์ถือใจอ้ายละ
ถือใจ โดนใจแหง
เออ มัน
โดนใจแหง
มันจับใจอีหลี
ดูก่อน โดนใจแหง
โดนใจแหงเป็นคำตอบที่ผิดค่ะ
อะไรวะไม่ได้วะ
มักหลาย มักหลายเด้
ว่ามักก็ใช่นะ
ไม่รู้ว่า
โวยกว่าได้ถูก
มักหลายเด้เป็นคำตอบที่ผิดค่ะ
อุ้ย
มีสองพยางค์พี่
เฮ้ยมีสองพยางค์ด้วย
เอาเลย ชอบคัก
ชอบคัก
เดี๋ยววัวซับไปวัวซับด้วย
ชอบพักนะคะเป็นคำตอบที่ผิดค่ะ
ชอบคัก มักหลายมักเจ้าหลาย
มักหลายอีหลี เออมักหลายอีหลีเดอร์
มักหลายอีหลีเดอร์เป็นคำตอบที่ผิดค่ะ
ค่อยไปดูคอนเสิร์ตนี่มาดิ
เจ้ารู้สึกยังไง
จับจิตเลย
จับจิต
เอาซื้อ
จับจิต
ปื้มจิตหลาย
โอ้ยนักวอลเลย์บอลเลย
ปลื้มจิตหลาย
เออตามเสียงด้วยปื้มจิตหลาย
ปลื้มจิตหลายเป็นคำตอบที่ผิดค่ะ
คำนี้จริงๆมันใช้ได้สองอย่างก็คือออนซอนหรือไม่ก็สะออน
สะออนแท้
คือประทับใจอย่างเงี้ยหรอ
ออนซอนแท้
ไม่รู้เลยเนี่ย
เอ้ยออนซอนแบบเอ็นดูอะไรอย่างเงี้ยแบบชอบอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อใช่ใช่ออนซอนมันเป็นค่ายเพลงด้วยเป็นชื่อค่ายเพลงด้วยแล้วก็เป็นมีแบบชื่อเพลงด้วยแต่ว่าฉันไม่ออนซอน เพลงเนี้ย
ขอให้มาก่อน
นี่แหละนะฟังเหมือนกันนี่ใช่ของพี่บ่าววีป่ะ
ไม่ใช่
ของใคร
พุทธเดชอุดม
วอพุทธเดชเดมวอพุทธเดชเดมวอพุทธเดชเดม
พุทธเดชเดม
เดชโดมแหละ
เอาไปจ้า
เสือกโผล่หน้ามายุ่งเรื่องคนอื่นจุนจ้านคำใบ้คือ4พยางค์
โอ้โหคุณต้องหาอะไรวะสี่พยางค์วะเนี่ย
สี่พยางค์
โอ้สี่พยางค์เลยเหรอ
อย่าเสือกอ่ะอย่าเสือกเออ
อย่าเอิร์ธเอิร์ธใต้ อะไรวะ
มึงเสียมา
มึง
อย่ามานะอี
มึงอย่ามา
มึงสิอย่างเด้
ยิ่งมึงอย่ามายุ่งกับค่อยเด้ ไม่ได้อะไรวะ
อย่าไปยุ่งสิ
เอ๊มาขำ
มึงอย่าเด้มึงอย่าเด้ อันนี้ไม่รู้อ่ะ อย่าเด้บัก อย่าเด้บัก
อย่าเด้เป็นคำตอบที่ผิดค่ะ
ไม่ใช่ เอ๊มาขำ
มึงอย่าเด้
สวรรค์ตรวจดูบัญชี ถ้าทำดีให้ไปสวรรค์
กระดอกกระเดีย
กระดอกกระเดี่ยเป็นคำตอบที่ผิดค่ะ
ใช่นี่ตกใจเลยอะ
เออ แปลว่าอะไร
กูไม่รู้กูตอบเลยแล้วกันกูไม่สนละ เจ้าสิหมา อย่ามาโอนอัวค่อยเด้
โอนอัว
โอนอัว
โอนอัวเป็นคำตอบที่ผิดค่ะ
อยู่
มันใช้ตอนไหนวะ
โอ้ยบักขำนี่สี่พยางค์
บักขำนี่
เออแบบว่าเฮ้ยเดี๋ยวไปยุ่งนี้โอ้ยบักขำนี่เออ
โอ้ยโอ้ย
โอ้ยบักขำนี่
เป็นคำตอบที่ผิดค่ะ
อุ้ยอุ้ยไม่รู้เลยอุ้ย
อุ้ย
อย่ามาอุ้ย
สองพยางค์
อย่ามาอุ้ย
เฮ้ยไอ้แต้มมันใบมีสี่พยางค์
อย่ามาอุ้ยอุ้ยอุ้ย
อย่ามาอุ้ยอุ้ยเป็นคำตอบที่ผิดค่ะ
อย่ามาอุ้ยอุ้ยอุ้ย
สี่คำเลยเหรอ น่าจะเป็นคำที่ยาวๆนะ
โซโลเซเล่ไม่ใช่
คำนี้ทุกคนเคยได้ยิน สอสระเอือใส่เกือกสอสระเอือใส่เกือก เสือก โคตรเก่าอ่ะเฮีย
ไม่ใช่อีสานเลยป้อง
แต่เมื่อกี้นี้พี่มีนนิดเดียวจริงๆ
อ้าว
ถูกต้องเลยคำพี่มีนอ่ะ
อ๋อ สลอดเสละ
สลอเซเล่เป็นคำตอบที่ถูกต้อง เพราะจริงๆมันอ่านออกเสียงว่า
สลอเซเล
โอ้สลอเซเลสลอสลอเซเล
ใช่แต่ว่าอารมณ์แบบว่ามึงอย่าไปหาสลอเซเลเรื่องคนอื่น
อ๋ออย่าไปยุ่งเสือคนอื่น
สลอเซเลนะอะไรเงี้ย
เออกูเคยได้ยินเหมือนกัน
อย่า
รำคาญไม่สบายใจหงุดหงิดกังวลใจ
ศูนย์ไงศูนย์
ศูนย์นี่คือแบบโมโห
อ๋อเหรอ
กูงึดเถอะวะ กูงึดนี่
โอเคพี่เจอตอบว่า
งึดหลาย
งึดหลายเป็นคำตอบที่ผิดค่ะ
อะไรวะ
หลายประหลาดใจหรือเปล่า
เอาเหรอ
เอาเหรอ
ใจ
แต่หงุดหงิดมันใช้ศูนย์ได้ปะวะ กูศูนย์กูศูนย์ ตอบกูศูนย์
เป็นคำตอบที่ผิดค่ะ
อุ้ย
ศูนย์มันแปลว่าโกรธไม่ใช่เหรอคะ
โอ้โหโกรธโมโหไม่ไปใจ
เหนื่อยหน่ายใจเด้อเหนื่อยหน่ายใจเด้อ เด้อ
มึงคือมึงพูดภาษาไทยอ่ะ
เหนื่อยหน่ายใจเด้เป็นคำตอบที่ผิดค่ะ
รู้สึกบอ อุดบอม่วนใจ
บ่ม่วนอกม่วนใจ
ม่วนบอม่วนใจ
ไม่กูรู้ความแปลด้วยว่ะไม่สนุกใจ ม่วนคือสนุกอ้ำ
จริงเหรอ
บ่ม่วนใจเป็นคำตอบที่ผิดค่ะ กังวลใจ
หนหวย
อุ้ย
หนหวยเป็นคำตอบที่ถูกต้อง
หนหวย
โอ้ย
เก่งมาก
กูรู้เหมือนกัน
แต่มึงตอบไม่ทันไง
ใช่
จริงเหรอพี่ป๊อกก็รู้เหรอ
รู้
หนหวยหนหวย
มันแบบว่ารำคาญก็บอกกันเด้อ
หนโอ้
หนหวย
หนหวยไง
ใช่เหรอเคยได้ยินเหรอ
เคยได้ยินอยู่หนหวยอะ
เฮ้ยแต่มารอบนี้นี่คำถามยาก
ไม่รู้ยากหรือเปล่าหรือเราแค่คิดไม่ออกเฉย
เราโง่เลย
ตรงนี้ไม่มีคนอีสานไง
ๆใช่
ใช่
ถ้ามีทีมหนึ่งคนเป็นอีสานคนหนึ่งก็อาจจะแบบได้เปรียบ
แล้วเรามีเหรอพวกเราไม่มีใคร
ไม่มี
พี่ตากับพี่บิ๊ก
นั่งอีสานเหรอ
งึดเถอะว่า
เหนื่อยหน่ายใจเด้อ
เลยเวลาผ่านพ้นไปแล้ว
8 โมงเช้า
8 โมงเช้า
9 โมงเช้า
แล้ว10 โมง
10 โมง 10 โมงเช้า
แล้ว11 โมงอ่ะ
เที่ยง
อะไรไม่รู้
ตะกี้ตะกี้
เป็นคำตอบที่ผิดค่ะ
นานโพด
เออ
หนุ่ม
นานมาก
มึงที่ไปจังใหญ่นี่นานโพด
เออใช่ใช่นานมาก
เป็นคำตอบที่ผิดค่ะ
สายแล้วดิ
โอ้
สายแล้วดิ
อะไรก็ได้เติมเด้
สายละเด้เป็นคำตอบที่ผิดค่ะ
ตีละเด้
เวลาแล้ว
อันนี้คือเสร็จแล้วนะแล้วอ่ะ
ไป
ผ่านไปโดนแล้วผ่านไปโดนแล้ว
ก็ได้นะ
ผ่านไปโดนแล้วนะคะเป็นคำตอบที่ผิดค่ะ
เลย
เมื่ออื่น
มันไม่ใช่อ่ะมึง
ก็เวลาผลไปแล้วเวลาไอ้ที่เมื่อวานนะคืออดีต
มื่นตอบกูเชื่อเพื่อน
เป็นคำตอบที่ผิดค่ะ
โอ้ยมันจะเที่ยงแล้วบักขำเอ้ย
ตอบเป็นประโยชน์
ใช่แต่ว่ามาช้าจังเลยบักข
คำตอบของพี่วิกคือ
ำมันจะเที่ยงแล้วบักขำเอ้ย
ผิดค่ะ
จะเที่ยงแล้วมาขับเอ้ย
เฉลยครับ
นะ
กายยามหรือว่าเลยยามแล้วครับ
เลยยาม
เลยยามไปแล้ว
เลยยาม
ยาก
ยากมาก
นั่งเรียนใหม่เลยอะ
ยากมาก
ไม่เคยได้ยิน
ใช่ไม่เคยได้ยินเลยตั้งแต่เริ่ม
ยาม
เลยยาม
เลยยามอดรับ
ทำให้เป็นกลองนำมารวมกันให้เป็นกองคำใบ้คือ3พยางค์คำหน้าคือคำว่ากอง
อุ้ย
กอง
อันนั้นซาวไม่ใช่คำอันนั้นคือซาว
ขอใบให้ว่ามี3พยางค์
แห้งหยองไหมแห้งหยองไหม เปิดมันจะมาเอง
จะไปจีนเลย
สามพยางค์ด้วย
กองออยะ
ออยะมันหมอยเลยหรือไงกอง
ออยะเป็นคำตอบที่ผิดค่ะ
เย็ด
กองหยุมหยุม กองหยุมหยุม กองหยุมหยุม
กองหยุมหยุมเป็นคำตอบที่ผิดค่ะ
เฮ้ย ถูกทุกอันเลยวะ
หวมตั๋ว กองพะเนิน
ใส่อีสานไปหน่อย
กองพะเนินตั๋ว
3คำ
กองพะเนิน
แค่นี้นะคะ
กูรู้แค่นี้มองตรงกูไม่มีคำในหัวแล้ว
กองพะเนินเป็นคำตอบที่ผิดค่ะ
กองร่วมกัน
กองร่วมกันเป็นคำตอบที่ผิดค่ะ
ผิดแต่เขาเข้าใจแหละ
กองอ๋องหยอง
กองอ๋องหยองเป็นคำตอบที่ผิดค่ะ
คือจะเอากองอะไรก็ได้
เฮ็ดไห่
คำแรกคือกองค่ะ
ขึ้นด้วยว่ากองเขาใบให้แล้ว กองพูนพูน
กองมาลึก กองพูนกอง
พี่อาร์ม
ไกลมาก
จริงเหรอ
ถ้าได้ของพี่อาร์มผมให้เลยอ่ะ
ใช่
ช่วยกูที่
กองพูน
ไม่ใช่กองพูน
กองพูน
แล้วอะไร
กองพะเนินพูนพูนเด๋
สามคำ
กองพูนเหลาเด๋
ไม่สามคำ
กองลำพูน
ไปเลย
เมื่อกี้นี้พี่อาร์มพูดออกมาแล้ว
กองพูน
เปลี่ยนสระนิดเปลี่ยนพยัญชนะนิดเดียวถูกเลย
เอาอีกเอาอีกเอาอีก
กอง
ไล่มา
กองรวมพูน
เอาอีกเอาอีกเอาอีก
กองกันพูน
เอาอีกถอยถอย
กองให้พูน
กองให้พูน
กองให้พูนเป็นคำตอบที่ผิดค่ะ
สุดๆแล้วอ่ะ
กูเรียกไล่เขาหมดเลยเนี่ย
สุดๆเหมือนกันว่ะ
เอ้า
เฉลยครับจริงๆของพี่มีนอ่ะก็ถูกเหมือนกันแต่คำตอบที่เอามาก็คือกล่องจูนพูน
จูนพูน
โอ้ยกองอยก็ได้เห็นไหมล่ะ
กล่องจูนพูนที่คุณอ่ะ
แต่ว่าให้พี่มีนนะ 0.5
เฮ้ยเห็นไหมล่ะ กองยอ
เอายอดินะเอายอมันอันเล็กไงโอ้ยยากชิบหาย
กองจูนพูน
จูน
ไม่รู้
จูน
เหมือนพี่อาร์ม
พูดว่ากองลูนพูน
อุ้ยใครจะรู้ด็อกเตอร์ไอน์สไตน์ก็ไม่รู้เนี่ย เขาพูดภาษาไทยไม่เป็น
ไม่ใช่คุยเราไม่ได้ด้วย
อ๋อเหรอ
ต่อไปเป็นข้อสุดท้ายแล้ว
ไม่มีคะแนน
ศูนย์เลย
เราสอบตกนะเนี่ย
ตั้งชื่อคลิปนี้ศูนย์ทุกคนศูนย์หมด
ว่าไปว่ามาได้ยังไงทำไมพูดอย่างนั้น
ว่าไป
ว่ามาได้ยังไง
ทำไมพูดอย่างนั้น
คือบอกจังสั้นล่ะ
คือบอกจังสั้นล่ะเป็นคำตอบที่ผิดค่ะ
อยู่ ประเด็นเขาเป็นวัยรุ่นแล้ว เป็นหยังคือบอกอย่างสั่น
เออว่ะ
โอ้โหนี่ตรงตัวเลยเนี่ย
เออใช่ใช่
เป็นหยังคือบอกจังสั่น
เออบอกว่าจังสี่เด้อ
เออ
มันสวย
เออมันบดีเด้อ
บอกเข้าหูเด้อ
เออ
เป็นคำตอบที่ผิดแต่ว่ามันได้ครึ่งหนึ่ง
ได้
ได้ 0.5
ได้ว่าวเหรอ
พูดอย่างนั้นก็ได้
อ๋อโอเค
ทำไมพูดอย่างนั้น
วาซัน
กูรู้ไม่ใช่
ว่าสั้นนะคะเป็นคำตอบที่ผิดค่ะ
ว่าไหน
ว่าไหนนะคะ
ละฮึ
ว่าไหนละ ว่าไหนละฮึเป็นคำตอบที่ผิดค่ะ
ว้าวจังสั่นจังสี่กระดอกกระเดียเด้อ
บอกใครเนี่ย
ครอบคลุมไง
ผิดค่ะ
แต่ว่าได้ 0.5
ไม่ได้เลย
กูได้แล้ว
เฮ้ยทำไมอ่ะ
ว่าโพด
ว่าโพด
อึ้งกูไงกูไม่อยู่ไง
เป็นคำตอบที่ผิดค่ะ ไม่หนูอึ้งเพราะว่าพี่มั่นใจมากไง
ก็ดูว่าใช่อ่ะว่าไป
เฉลยครับจริงๆพี่มีนพูดว่าอะไรนะพี่คือบอกจังสัน
เออคือบอกจังสัน
จริงๆได้ครึ่งหนึ่งผม
อ๋อโอเค
จริงๆอ่ะเฉลยของมันก็คือไอ้มะซางวา
อ๋อ มาสร้างว่าแทนโอ้
มันซัง
พี่อาร์มอ่ะจริงๆให้ครึ่งหนึ่งก็ได้จริงๆมัน
อุ้ย ว่าโพดได้เฉย
มาซางวา
มาสร้างว่า
มาซางวาแห่
แล้วว่าโพดก็ได้
ว่าพูดก็คือพูดเกินไป
พูดเกินไป
อ้าวแล้วว่าสั้นอ่ะ
วันเนี้ยพี่อาร์มพูดว่าอยากไปฟิลว่าสั้น
อ๋อ
แต่กูเข้ามาใกล้เคียง
เออ
งั้นพี่อาร์มได้ 0.5 คะแนน
เนี่ยถือเป็นครั้งแรกในรอบทำบ้าทายมา 0.5
0.5 ชนะ0น่ะ คิดดูดิ พวกเราแม่งกากดอยแค่
ทำมันเป็นพูดเก่ง
นี่พูดตั้งแต่ต้นคลิปอะพูดไม่หยุดเลย
จริงไม่ถูกเลย
ได้ 0.5
ว่ามันยากมาก
คือบอกจังสั้นไหม
เออเอ้ย
เย้
แต่ว่ายังไงรวมคะแนนวันนี้พี่อาร์มก็ยังชนะพี่ดิวเหมือนเดิม
มาอยู่ดีนะครับ
วันยังข้าม
บ้าทายผมไม่เคยชนะกูเลย
ใช่ไม่เคยชนะอาร์มเลย
คลิปนี้กูไม่ได้ดีใจด้วย
ใช่
วันนี้นะคะพี่ปกป้องทำไปได้1คะแนน และพี่พีทำไปได้3คะแนน
ก็ได้น้อยเหมือนกันนะ
วันนี้นะคะพี่บิ๊กทำไปได้0คะแนน
โอ้ย
และพี่สวรรค์ทำไปได้ 0.5 คะแนน
โอ้ยเจ็ดฉิว
เป็นยังไงฮะวัน
มันยาก
ยากให้แปลอีสานเป็นกลางง่ายกว่า
แต่ถ้าสมมติพูดแบบทุกคำวันเนี้ยที่เป็นภาษาอีสานอะเผลอตอบได้หมด
เราฟังออกแต่ว่าถ้าเป็นอย่างเงี้ยไปแปลเป็นเขาไม่รู้มั่ว
จากคลิปที่แล้วคือคอมเมนต์นะเขาก็ติงมาเยอะอยู่เหมือนกันว่าทำไมคำมันถึงแบบไม่ตรงเป๊ะๆเพราะว่าอย่างเงี้ยแหละเพราะเหมือนเราแบบแปลงให้ใช้แบบว่าได้หลายสถานการณ์เงี้ยมันเลยแปลกไปแต่เนี่ยคือคำที่จริงๆถูกๆของอีสานแท้ๆเลยคืออย่างนี้ครับ
ใช่ครับนี่ก็คืออีสานตัวจริงนะ
ใช่ครับ
นะครับโอเคผมถ้าเกิดชอบคลิปอย่างนี้อย่าลืม
กด
ไลค์
กด
sub
สะ
แชร์อะไร
subscribe
โอ้โหแค่ sub ก็พอแล้ว
เอาสิคำชอบ
TikTok ด้วยนะอย่าลืมไปเข้าดูด้วยนะโอนาก๊อปปี้นะครับผม
ก็อย่าลืมฮะเสื้อยืดโอฮาน่าที่โอฮาน่าช็อปก็มีสินค้ามากมายมีเสื้อยืดมีน้ำยาปรุงนวดแล้วก็
สติ๊กเกอร์ไลน์ก็มี
ครับผมก็ฝากอาณาจักรของโอน่าด้วยนะครับผมมีมากมายหลายช่องเลยให้ติดตามกันนะครับผมวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
ที่กูหยาบคายมันเป็นแค่หน้าที่ถ้าไม่อยากนอนก็อย่ามามองหน้าพี่เห็นพวกกูขี้เล่นแต่กูไม่เล่นทุกที่
ถ้าอย่างสีเหลืองก็ yellow ดิพี่
สักเต็มตัวพวกหนวดพวกปวดเข้ากูจะเอาให้ปวดบอกพวกตะกวดเบาเดี๋ยวก็ได้สวดเอานอนปวดยาวเมาหมัดสัตว์เอาหัวพวกปวดยาวไอ้สัตว์เมา